ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับเอาเรามาว่ากันเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เรื่องวัคซีนอาจจะดูเบาๆไปหน่อยเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมบ้างหรือว่าจะเป็นเรื่องของการจ่อยิงเมื่อสักครู่นี้เราเล่าผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าวันนี้อยากจะมาเคลียร์กันหลายคนตอนนี้สงสัยว่าทำไม เราไม่จัดการกับเรื่องของการพยายามหาวัคซีนโมเดอร์นาซึ่งเป็นวัคซีนตัวที่ดูเหมือนว่าคนไทยนั้นต้องการมากที่สุดนะฮะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มียอดการจองวัคซีนซิโนแวคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่าซิโนแวคนั้นกำลังจะกลายเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยไปเสียแล้ว บวกกับการเกิดการติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งของบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายติดเชื้อกันไปมากพอสมควรทั้งที่รับวัคซีนซิโนแวคกันไปแล้วเนี่ยถึง2เข็มคือครบโดสแล้วแต่ทำไมยังติดเชื้อก็เลยตั้งคำถามกันว่าอ้าววัคซีนที่ฉีดครบโดสแล้วติดเชื้อจะสั่งซื้อเพิ่มอีกหรอแล้วดูเหมือนว่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นวัคซีนตัวหลักของประเทศไทยคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าแสดงความต้องการอะไรนั้นเราคงต้องกลับมาย้อนดูหลักการกันก่อน เรามาดูประเภทของวัคซีนที่มีอยู่ในเมืองไทยอันนี้ผมไม่ได้แยกตามวิธีการผลิตของวัคซีนนะฮะ ผมแยกวัคซีนออกเป็น2ก้อนดังต่อไปนี้คุณผู้ชมดูพร้อมกันครับก้อนแรกนั้นคือวัคซีนที่รัฐจัดให้อยู่ที่ตรงสีแดงนั้น เรามีแค่2ยี่ห้อเท่านั้นคือ แอสตราเซเนกาและซีโนแวค2คือวัคซีนทางเลือกคือโมเดอร์นา จริงๆอีกตัวหนึ่งวัคซีนตัวเลือก พอๆกันเหมือนกันนั่นแหละนั่นคือซีโนฟาร์มประมาณ2ชนิดนี้คราวนี้2ชนิดนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเราไปดูครับเราไปดูวัคซีนที่รัฐจัดให้กันก่อนนะคุณผู้ชมจะได้เคลียร์แล้วก็จะได้เข้าใจแล้วบางทีถ้ารัฐอยากจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไร จบจากนี้ไปเอ๊ะลองทบทวนดูดีหรือไม่ วัคซีนที่รัฐจัดให้ จะนำเข้าโดยรัฐฮะ นั่นคือ แอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกาโดยบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทย หรือซีโนแวคซีโนแวคนำเข้าโดยตรงเลยครับคือผ่านองค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรมอยากจะสั่งซีโนแวคเมื่อไหร่ก็สั่งได้ นอกเหนือจากนั้นยังมีแบบที่ผลิตเองอย่างเช่น แอสตราเซเนกา ที่ผลิตโดยโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทย มากไปกว่านั้นวัคซีนที่รัฐจัดให้ครับข้อต่อมาคืออะไรฮะมันจัดซื้อโดยงบประมาณแผ่นดินฮะ ที่มาจากภาษีของพวกเราทุกคนและแน่นอนว่าถ้าจัดซื้อโดยงบประมาณแผ่นดินแล้วประชาชนจะฉีดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สั่งจองได้แม้ยังไม่มีของจริงๆกฎนี้ถูกเปลี่ยนเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วปกติแล้วรัฐจะจัดส่งหรือว่าจัดสรรจัดซื้ออะไรก็ตามต้องเห็นของก่อนคราวนี้วัคซีนตรงตอนนั้นน่ะเมื่อปีที่แล้วมันยังผลิตแล้วไม่เห็นของ เขาเลยแก้กฎบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับวัคซีนไม่เห็นของสั่งจองได้แต่รัฐต้องทำเท่านั้น ก็เลยเกิดการสั่งจองตอนนั้นเกิดขึ้นตอนเดือนพฤศจิกายนคือเริ่มจากแอสตราเซเนกาแล้วมาซีโนแวค ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหากเกิดอาการข้างเคียงเกิดขึ้นรัฐจะเยียวยาให้อย่างประเทศไทยก็คือสปสช.จะรักษาพยาบาลให้ตามหลักเกณฑ์ที่ปรากฏอยู่นะฮะแล้วแต่ว่าใครอาการหนักใครอาการเบาหรือว่าใครเสียชีวิตคราวนี้คุณดูนะนี่คือวัคซีนที่รัฐจัดให้มันจะมีลักษณะแบบนี้อยู่คือรัฐออกเงินให้เราไม่ต้องออกเงินเราป่วยหรือมีอาการข้างเคียงหรือเสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีนรัฐจะเยียวยาให้คราวนี้เรามาดูวัคซีนทางเลือกกันบ้างครับวัคซีนทางเลือกอย่างเช่นโมเดอร์นาแล้วก็ซีโนฟาร์มเนี่ยนะฮะมันต้องนำเข้าโดยบริษัทเอกชนหรือว่าหน่วยงานที่เทียบเท่ากับบริษัทเอกชนคุณจำได้ไหมครับว่ามีประกาศของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกมาประกาศอันนั้นคือเป็นประกาศเพื่อยกระดับตัวเองให้เทียบเท่ากับเอกชนและมีอำนาจในการนำเข้าวัคซีนจากบริษัทเอกชนต่างประเทศแต่ต้องมาผ่านองค์การของรัฐนั่นคือองค์การเภสัชกรรม นอกเหนือจากนั้นวัคซีนทางเลือกเอกชนจะต้องออกเงินซื้อเองฮะจะไม่มีใครออกเงินให้แทนรัฐจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องจะเป็นตัวกลางในการเจรจาเท่านั้น และแน่นอนเมื่อเอกชนซื้อมาหากเราอยากฉีดเราก็ต้องจ่ายเงินซื้อวัคซีนมาฉีดให้ตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคือสั่งจองไม่ได้ถ้าไม่มีของหรือไม่มีเงินนะฮะคือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ย ทำให้โรงพยาบาลเอกชนหลายโรงพยาบาลนั้น คือพูดง่ายๆว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะต้องเก็บเงินจากประชาชนโดยเงินจองมาก่อนดีหรือเปล่า แล้วเอายอดไปสั่งวัคซีน หรือว่าจะควักเงินส่วนตัวของโรงพยาบาลเอกชนไปซื้อวัคซีนมากองก่อนนะแล้วค่อยเปิดให้สั่งจองมันมีตรงนี้อยู่ฮะมันเลยทำให้เกิดอาการยักแย่ยักยันคือ จะไปข้างหน้าก็ไม่ได้หรือว่าจะถอยหลังก็ยังไงดีหรือว่าจะยืนอยู่กับที่เพื่อรออนาคตรอโชคชะตาไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร มากไปกว่านั้นคือหากเกิดผลข้างเคียงตัวนี้สำคัญครับเจ้าของบริษัทนำเข้าต้องรับผิดชอบหรือไม่มีอีกทางหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่อยากเลือกกันเพราะประชาชนต้องโวยแน่นอนนั่นคือหากประชาชนอยากจะรับวัคซีนทางเลือกที่มาจากบริษัทเอกชนจะต้องเซ็นลงนามยินยอมก่อนว่าหากเกิดผลข้างเคียงแล้วคุณจะเป็นคนออกเงินเองคุณเอาไหม อ้าวคราวนี้ พอคุณดู2ก้อนปั๊บคุณจะสรุปได้เลยทันทีว่าบางทีการเรียกร้องให้เอาโมเดอร์นาเข้ามาแล้วผ่านเอกชนแล้วทำไมองค์การเภสัชไม่ทำอะไร นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นคราวนี้คำถามที่มันเกิดขึ้นเป็นคำถามตัวใหญ่ๆเลย นะ ในเมื่อ เราทราบดีแล้วว่าวัคซีนหลักของประเทศไทยทั้งสองตัวที่มีอยู่ มันเกิดปัญหา บ้างก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณในการผลิต บ้างก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีน คนตั้งคำถามเยอะมากว่าแล้วทำไมรัฐไม่ลองเอาวัคซีนที่คนเขาต้องการมากๆเนี่ย ขยับขึ้นจากวัคซีนทางเลือกไปเป็นวัคซีนที่รัฐจัดให้ แล้วรัฐก็เดินหน้าจัดให้เลย ลองดูสิครับ ถ้าองค์การเภสัชกรรมโดยกระทรวงสาธารณสุข ลองยกวัคซีน mRNA สักตัวหนึ่งจากทะเบียนวัคซีนทางเลือกขึ้นมาเป็นวัคซีนที่รัฐจัดให้แล้วพยายามหาพยายามเข้าไปพยายามเข้าไปพยายามเข้าไปจนสุดท้ายถ้ามันได้หรือไม่ได้เฮ้ยประชาชนเราเบาใจขึ้นเยอะนะเพราะมันแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณพยายามที่จะจัดให้แต่นี่กลับกลายเป็นว่า ไม่พยายามจัดให้เพราะเป็นแค่ตัวกลางเท่านั้นผลที่ออกมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ นี่คือข้อเสนอแนะที่โยนลงไปตรงกลางลองพิจารณากันดูอีกทีและนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
ตอนนี้วิกฤตอยู่นะ
วิกฤต
ตอนนี้คือวิกฤตอยู่นะเรากำลังจะปล่อยให้มันวิกฤตแบบนี้ต่อไปมันมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนอะ
ใช่ คือใช่ฮะ คือเราเข้าใจว่าคือวัคซีนที่รัฐจัดให้มันมีสองตัว
ค่ะ
แล้ว2ตัวมันเริ่มเกิดปัญหาบางอย่างละ
อืม
คราวนี้เราจะไปผลักภาระให้เป็นเอกชนและประชาชนรอคอยในสิ่งที่โอ้โหรัฐไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
เออ เออ
ใช่ไหมล่ะ
คือจริงๆมันเป็นหน้าที่ของรัฐอะนะ
ใช่
เออ
ในการจัดหาวัคซีนอะ
ใช่ ใช่
ทุกประเทศเขาก็ทำกันแบบนั้น
ใช่ ใช
ใช่
่
นะแล้วก็ทุกประเทศก็จะแบบเอายี่ห้อทุกยี่ห้ออะคือที่ไหนผลิตได้เราซื้อได้เราก็
ครับ ใช่
รีบมาก่อน
เอาหมด
ใช่
ใช่
เออเราก็เอาหมด
แล้วที่ท่านบอกว่าท่านพยายามจองแล้วแต่มันไม่มีอ่ะนั่นคือความพยายามเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
ตอนนี้คุณไม่ได้พยายามใหม่หรือเปล่า
อืม
เมื่อ6 เดือนที่ผ่านมาสถานการณ์วัคซีนทั่วโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
ใช่
ใช
ลองพยายามติดต่ออีกสักครั้งหนึ่งเผื่อจะได้
่
เออ
จะไปแทงม้าแค่ 2ตัวอาจจะไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมฮะ
อืม
ยิ่งบอกว่าจะต้องมาฉีดวัคซีนตัวที่3ด้วย
ฮะ
ครับ
สำหรับคนฉีดซิโนแวคใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมแต่ตัวแรกยังไม่ได้ฉีดกันเลยนะ
เออเอา เออถูกต้อง
โอ
ค้รับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมจั๊ดธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ